สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาขายรถนะฮะแต่ว่ามาบอกเคล็ดลับง่ายๆนะฮะสำหรับรถที่ชอบจอดอยู่ตามบริเวณใต้ต้นไม้ใต้ตึกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน คือไอ้ขี้นกเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่รถคุณเป็นสีขาวสีดำหรือรถจะสีอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีขี้นกอยู่บนหลังคาอย่างเงี้ย พอจะทราบไหมฮะถ้าอยู่เงี้ย3 วันนะฮะ2 วันอะไรเงี้ยแล้วเรามาเช็ดออกอีกทีนึงอะ รถของคุณอะ มันจะเปลี่ยนสีไปเลย สำหรับบริเวณจุดนี้ถึงแม้ว่าคุณจะล้างแล้วอะพอคุณดูผิวจริงๆแล้วอะแลกเกอร์ของรถมันโดนทำลายไปแล้วพอโดนทำลายไปเสร็จแล้วเนี่ย พอเราล้างไงก็แล้วแต่มันก็ยังเป็นคราบขี้นกเพราะว่าขี้นกเนี่ยมันเป็นกรดนะครับยิ่งไว้อย่างเงี้ยยิ่งเป็นคราบเลยแล้วก็บางท่านเนี่ยไม่รู้นะฮะก็รีบเอาน้ำเนี่ยแล้วก็ราดแล้วก็ถูหรือบางคนเอาทิชชู่เปียกมา เอาทิชชู่เปียกมาเสร็จถูขูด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  การทำอย่างนั้นนะยิ่งทำให้รถเป็นรอยเข้าไปใหญ่เลยครับนะฮะเดี๋ยววันนี้มดจะบอกเคล็ดลับง่ายๆนะฮะทิชชู่เตรียมไว้อย่างนี้พอนะครับ แล้วก็ เอาน้ำนะครับทิชชู่จุ่มเปียกๆไว้อย่างนี้ เท่านี้พอนะครับให้เปียกๆแล้วก็แปะไว้ ปั๊บ เท่านี้ นะ ง่ายๆทำเองได้เลยอย่าไปเอาทิชชู่เปียกนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเอาทิชชู่เปียกแล้วมาวางแล้วก็ยิ่งขูดเดี๋ยวยิ่งทำให้รถเป็นรอยเสียดายรถนะครับ เป็นคนที่แบบเห็นรถเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องรีบจัดการ ไม่งั้นถ้าเพิ่งโดนอ่ะถ้าไม่อยากทำกลัวมือเปื้อนนะครับก็เข้าคาแคร์รีบล้างเสีย รถสีขาวอ่ะมันก็จะเห็นแลกเกอร์ที่มันโดนทำลายไปถ้าเป็นสีดำก็จะเห็นเด่นชัดมากมากเลยทีเดียว พอเห็นเสร็จแล้วไอเนี่ยบนหลังคายังดีนะฮะถ้าโดนฝากระโปรงอย่างเงี้ยจะเห็นเด่นชัดมาก นะครับเสียดายรถ เอาไปทำสี ก็ถามว่ากลับมาใหม่ไหมกลับมาใหม่แต่มันกลายเป็นรถที่ทำสีไปแล้วทำเพราะอะไรทำเพราะโดนขี้นกผมว่า มันไม่คุ้มกันนะครับดูแลหน่อยแรกๆ คำว่าแรกๆก็คือถ้าเราเจอเหตุการณ์แรกๆเลยอ่ะแล้วเราทำเลยครับ มันจะเอาออกได้ง่ายมากนะครับ ประมาณนั้น เนี่ยทิ้งไว้ประมาณสัก3 นาที5 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็ผ่านไปแล้วประมาณ5 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเอาออกได้ยากหรือง่ายนะฮะ เพื่อเดี๋ยวเราดูก่อนเนี่ยอย่างนี้นะครับเห็นไหม แล้วเราก็รูดปื๊ด ปึ๊บอันนี้ออกแล้วอันนี้ยังเพราะว่าน่าจะหนามากเดี๋ยวแช่ไว้ก่อนเราดูอันนี้ อันนี้หายละ หมดละ อันนี้เมื่อกี้เยอะอยู่เห็นไหมปึ๊บ ออกละง่ายมากเลยครับ ปึ๊บเรียบร้อย ข้างๆ เหลือข้างบนนิดเดียว ก็อีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยออกแล้ว นะครับ หมดแล้วครับ ง่ายๆเลยจึ๊บ ไม่ต้องไปใช้มือใช้นิ้วขูดด้วยออกมาละ อันนี้น่าจริงๆน่าจะควรแช่ไว้ประมาณสัก นานกว่านี้อีกนิดนึงนะครับพอดีผมต้องรีบไปธุระละ ก็เลย เร่งสปีดนิดนึง โอเค เดี๋ยวไว้มดมีเคล็ดลับดีๆอะไรเดี๋ยวเอามาฝากกันอีกนะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ